อัสสลามุอะลัยกุม ฉันต้องการจะถามคุณว่าถ้าผู้หญิงมีบทบาทที่สำคัญอะไรเช่นนั้นแล้ว แล้วทำไมหล่อนจึงถูกห้ามจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายด้วย ในปัจจุบันนี้นั้นโลกอยู่ในสภาวะที่แข่งขันกันเป็นอย่างมาก ฉันหมายถึงว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร การสอบแข่งขันกัน โดยที่ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ชาย การไปปรากฏตัวเช่นนั้นจะหยุดยั้งตัวคุณเองจากการก้าวหน้า
คุณผู้หญิงได้ถามว่าในปัจจุบันนี้นั้นมันเป็นโลกแห่งการแข่งขันถ้าจะไม่ให้ผู้หญิงไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วพวกเขาจะไปแข่งขันอะไรกันได้ในโลกนี้และอื่นๆคุณผู้หญิงครับอิสลามนั้น เป็นศาสนาที่ยกสถานะสตรีและมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือบุคคลสำคัญที่นำประโยชน์มาให้สตรีไม่มีแม้แต่กฎเดียว ในอิสลามที่ไปขัดขวางการยกสถานะสตรีแต่ทว่า ในนามของการยกสถานะสตรีนั้น อิสลามนั้นไม่ยึดถือในเรื่องการลดเกียรติสตรีคุณผู้หญิงครับถ้าคุณได้ไปดูในประวัติศาสตร์แล้วประวัติศาสตร์ของบาบิโลนประวัติศาสตร์ของกรีกประวัติศาสตร์ของอารยธรรมอียิปต์สตรีนั้นถูกใช้ในเรื่องเพศและการหาความสุขเพียงเท่านั้น และในปัจจุบันนี้นั้นถ้าคุณได้ไปดูในโลกตะวันตก สังคมตะวันตกพูดกันถึงการยกสถานะสตรีแต่ในความเป็นจริงแล้วได้ลดเกียรตินางไปสู่สภาพของการเป็นนางบำเรอเป็นเมียเก็บและการเป็นผู้ที่เสพสุขไปเรื่อยหาสาระอะไรกับชีวิตจริงๆจังๆไม่ได้ซึ่งเป็นเพียงเครื่องมือของพวกที่แสวงหาความสุขทางเพศและผู้ที่ใช้เรื่องเพศแสวงหาผลประโยชน์ในวันนี้นั้น สังคมตะวันตกได้พูดกันเกี่ยวกับการปลดปล่อยสตรีให้มีอิสรภาพมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากจะเป็นการใช้เรือนร่างของนางไปในทางที่ผิดในรูปแบบที่อำพรางมาและเป็นการพรากเกียรติของนางไปอีกทั้งยังเป็นการทำลายจิตวิญญาณของหล่อนนั้นให้เสื่อมทรามย่ำแย่ลงคุณผู้หญิงครับอิสลามนั้นไม่เลยที่จะ ขัดขวางผู้หญิงจากความก้าวหน้าแต่ว่าผมไม่รู้เลยว่าจะมีงานแม้แต่งานเดียว ที่ซึ่งผู้หญิงจะไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายและหล่อนก็ไม่สามารถที่จะก้าวหน้าได้งานทั้งหมดนั้น ถ้าไม่เกิดการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชายโดยที่ไม่มีความจำเป็นถือว่าไม่ใช่งานที่เหมาะสมสำหรับผู้หญิงที่จะไปทำไม่มีงานที่เหมาะสมแม้แต่งานเดียวที่ผมรู้มา ที่จะไปขัดขวาง ผู้หญิง ในเรื่องของบทบาทที่ต้องทำตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมถ้ามีงานใดงานใดก็ตามที่ไปขัดขวางคุณจากการที่จะต้องคุมฮิญาบและฮิญาบไม่ใช่เพียงแต่ปกปิดร่างกายเท่านั้นไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้าเท่านั้นลักษณะที่คุณพูดคุยลักษณะความประพฤติของคุณลักษณะความคิดของคุณทั้งหมดที่กล่าวมานี้นั้นถูกรวมเอาไว้ในคำว่าฮิญาบดังกล่าวนี้ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับฮิญาบที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ถามนั่นคือส่วนหนึ่งของฮิญาบที่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้า ดังนั้นแล้วตรงนี้ถ้าคุณได้วิเคราะห์ดูนะครับคุณผู้หญิง ฮิญาบนั้นนอกเหนือจากฮิญาบในเรื่องเสื้อผ้าแล้ว ก็จะมีฮิญาบในเรื่องลักษณะที่คนคนหนึ่งได้พูดลักษณะที่คนคนหนึ่งประพฤติและคนเหล่านี้ที่พูดเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันนั้น โลกตะวันตกได้พูดเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันผมก็ขอถามพวกเขาหน่อยว่าก็ในเมื่อผู้ชายและผู้หญิงนั้นเท่าเทียมกันดังนั้นแล้วทำไมคุณจึงไม่มีการแข่งขันต่อยมวยระหว่างชายกับหญิงด้วยกันทำไมก็ในเมื่อพวกเขาเท่าเทียมกันนี่แม้แต่พวกเขาเองก็เช่นกันที่ยอมรับว่าชายและหญิงนั้นไม่เท่าเทียมกันเมื่อคุณมีการวิ่งแข่ง100 เมตรแล้วทำไมต้องแยกผู้หญิงให้ไปวิ่งกันเฉพาะผู้หญิงแล้วทำไมผู้ชายก็ต้องไปแยกวิ่งเฉพาะผู้ชายด้วยทำไมครับพวกเขากำลังลดเกียรติสตรีอยู่หรือครับใช่หรือไม่ครับ ดังนั้นแล้วคุณก็จะเข้าใจได้ว่าผู้คนเหล่านี้นั้นพวกเขามีลักษณะความคิดเป็นของพวกเขาเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างผู้ชายและผู้หญิงให้แตกต่างกันแตกต่างกันในด้านสรีระร่างกายแตกต่างกันในด้านชีววิทยาแตกต่างกันทางด้านความรู้สึกนึกคิดขึ้นอยู่กับบทบาทหน้าที่ที่พวกเขาได้ถูกให้มาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงให้ข้อสั่งใช้และข้อสั่งห้ามมาสำหรับพวกเขาไม่ใช่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์กันได้แต่จะต้องหลีกเลี่ยงการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่มีความจำเป็นและคุณผู้หญิงครับเชื่อผมนะครับว่าผู้หญิงนั้นสามารถมีส่วนร่วมเรามีตัวอย่างถ้าคุณได้ฟังบรรยายของผมในเรื่องสิทธิต่างๆของสตรีได้มีหลากหลายตัวอย่างให้ได้เห็นแต่ในโลกตะวันตกตอนนี้นั้นเมื่อพวกเขาเข้าห้องสอบกันชายกับหญิงก็จะนั่งด้วยกันดังนั้นแล้วตรงนี้นั้นพวกเขาถือว่ามีความเท่าเทียมกันแต่พอพวกเขาวิ่งแข่ง100 เมตรหรือตอนแข่งต่อยมวยกันพวกเขาก็ไม่ถือว่าชายและหญิงนั้นเท่าเทียมกันก็ในเมื่อโลกตะวันตกนั้นยังสามารถแบ่งแยกกันได้ว่าตรงนี้นะที่พวกเขาสามารถร่วมกันได้ส่วนตรงนี้นั้นพวกเขาไม่สามารถร่วมกันได้แล้วทำไมผู้สร้างของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงรอบรู้อย่างดีสุดจะไม่มีสิทธิ์ทำได้ดังนั้นแล้วคุณผู้หญิงครับการไปมีปฏิสัมพันธ์โดยไม่มีความจำเป็นผมเรียกมันว่าคุตวาติชัยฏอนอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์บะเกาะเราะห์บทที่2องค์การที่168อัลลอฮ์ได้กล่าวว่ายาอายุฮันนัสมนุษย์เอ๋ยและจงอย่าตามบรรดาก้าวเดินของชัยฏอนดูนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วอัลลอฮ์จะกล่าวว่าจงอย่าตามบรรดาก้าวเดินของชัยฏอนการกล่าวว่าอย่าตามชัยฏอนก็ถือว่าถูกต้องนะครับนั่นคือเพียงไม่กี่ครั้งที่กล่าวเอาไว้แต่ส่วนใหญ่แล้วอัลลอฮ์จะกล่าวว่าจงอย่าตามบรรดาก้าวเดินของชัยฏอนและผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับคุณผู้หญิงหนึ่งในตัวอย่างของการก้าวเดินตามชัยฏอนก็คือว่า สมมุติว่า มีมุสลิมทั่วๆไปอยู่คนหนึ่ง และสมมุติว่าได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเขาแล้วก็กล่าวว่าเรามาหลับนอนกันนะคุณก็จะกล่าวว่าหลับนอนเลยอย่างนั้นหรือนั่นมันบาปไม่เป็นที่อนุญาตนะครับเขาก็จะกล่าวว่าไม่แต่มุสลิมคนเดียวกันนี้ที่เป็นมุสลิมโดยทั่วๆไปถ้ามีผู้หญิงโทรมาหาเขา พูดกับผู้หญิงทางโทรศัพท์มันจะมีปัญหาอะไรกันจากนั้นเขาก็พูดกับผู้หญิงทางโทรศัพท์หลังจากที่ได้โทรคุยกันไม่กี่ครั้งหล่อนก็กล่าวว่า เรามาดื่มชากันในแมคโดนัลล์หรือไก่ทอดเคนตักกี้ผมไม่รู้ว่ามันมีในเมืองมันทัสหรือไม่หรือไปกันที่ร้านอาหารแบบจานด่วนไปกับผู้หญิงที่ร้านอาหารแบบจานด่วนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะหลังจากเวลาได้ผ่านไปสักระยะหล่อนก็กล่าวว่าเรามารับประทานอาหารเย็นกันที่ภัตตาคารกินอาหารเย็นกับผู้หญิงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหลังจากนั้นหล่อนจึงกล่าวว่าเรามาใช้เวลากลางคืนด้วยกันใช้เวลากลางคืนด้วยกันอย่างนั้นหรือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะที่กล่าวมาเหล่านี้นั้นคือก้าวเท้าตามชัยฏอนมันไม่ได้ถูกกล่าวไว้ในกุรอานนะครับแต่ผมยกตัวอย่างของผมมาเองกุตวะที่ชัยฏอนดังนั้นแล้วก็จงหยุดมันตั้งแต่ก้าวแรกเอาไว้เลย แต่เมื่อมีความจำเป็นเมื่อคุณมีความจำเป็นที่ต้องพูดคุยกับผู้ชายเมื่อมันมีความจำเป็นเมื่อมันมีความเร่งด่วนใช่ครับคุณสามารถ แต่ให้คุยโดยลดสายตาลงต่ำสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงและคุณก็ป่วยแล้วก็มีหมอผู้ชายคุณก็สามารถไปหาหมอผู้ชายได้เลยนะครับนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะพูดคุยกับหมอผู้ชายไม่ได้เมื่อมีความจำเป็นนะครับแต่ก็ให้ลดสายตาลงต่ำด้วยความสุภาพเรียบร้อยแต่การไปพูดซุบซิบกันโดยไม่มีความจำเป็นเหมือนกับสิ่งที่พวกเขาได้ทำกันในวิทยาลัยต่างๆในวิทยาลัยต่างๆพวกเขาซุบซิบพูดคุยกันทำกันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างมาก และในโลกตะวันตกนั้นตามสถิติของประเทศอเมริกามากกว่า 90% ของผู้หญิงก่อนที่พวกเขาจะผ่านวัยที่ไปโรงเรียนพวกเขาก็ได้สูญเสียความบริสุทธิ์ไปแล้ว คุณรู้หรือเปล่าเขาว่าเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันในประเทศอังกฤษแม้แต่ในบอมเบย์เองผมถึงกับตกใจ มากกว่า 50% ของผู้หญิงก่อนที่พวกเขาจะผ่านวัยที่ไปโรงเรียนพวกเขาก็ได้สูญเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วผมเองถึงกับตกใจทำไมล่ะครับก็ทำกันเป็นเรื่องปกติไงล่ะครับมีแฟนเป็นชายเป็นหญิงไปไหนมาไหนด้วยกันคุณรู้ไหมครับแล้วถ้าใครไม่มีแฟนแล้วล่ะก็จะถูกถือว่าเป็นคนที่ไม่ปกติ ดังนั้นแล้วคุณผู้หญิงครับดังกล่าวมานี้นั่นคือคุตวาติชัยฏอนและเราก็ต้องยกสถานะสตรีครับและกลุ่มคนเหล่านี้ที่มาในนามของการพยายามยกสถานะสตรีนั้นศิลปะและวัฒนธรรมไม่มีปัญหาพวกเขาต้องการจะขายลูกสาวของเขาแม่ของพวกเขาให้ไปปรากฏตัวต่อจอทีวีกันพวกเขากำลังขายพี่สาวน้องสาวของพวกเขาเรามุสลิมเราไม่ต้องการเช่นนั้นครับในนามของการยกระดับสตรีเราไม่ต้องการขายลูกสาวของเราครับและเราก็ไม่ต้องการขายพี่สาวและน้องสาวของเราเด็กครับแต่เรานั้นเคารพพวกเขาเรารักพวกเขาและเราก็ให้เกียรติพวกเขาคุณผู้หญิงครับนี่คือเหตุผลครับดังกล่าวนี้ไม่ใช่การลดเกียรติสตรีครับแต่มันเป็นการยกสถานะสตรีครับผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามแล้วนะครับ